ทุกคนอยากได้คอมเครื่องแรกกันไหมครับ ผมนี่แหละคนหนึ่งที่อยากได้ นั่งดูมานานมากเลยนะครับว่าคนอื่นเนี่ยได้คอมมารีวิวคอมให้ดูเราก็อยากได้บ้าง รวมทั้งหมดแล้วเนี่ยใช้เวลาจัดส่งแค่ประมาณ 4-5 วันเอง ถือว่ามันเร็วมากๆ เงินทั้งหมดที่หามาได้ก็มาลงที่นี่แหละครึ่งหนึ่งแล้วก็ครอบครัว support อีกครึ่งหนึ่ง เครื่องนี้มันเลยเข้ามาอยู่ในมือผมเรียบร้อยแล้วฮะ ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ภูมิใจถึงจะไม่ 100% ก็ตาม คอมเครื่องนี้เกือบจะไม่ถึงมือผมแน่ๆเลย ตอนที่เขามาส่งนะครับ เขาโทรมาผมก็ไม่ได้รับ ไม่เห็นด้วย แต่ก็เกือบแล้วนะ เกือบไม่ได้ของละ เกือบเสียเงิน 3,000 ฟรีๆค่ามัดจำ อาจจะเสียงเบาไปหน่อย เพราะว่าทุกคนนอนกันหมดแล้ว เราเลือกที่จะมาอัดตอนกลางคืนเอง เพราะว่าตอนเช้ามันวุ่นวายมาก ถ้าดูคนอื่นมาก็จะเหมือนเดิม ก็จะมีถุงลมเหมือนเดิม ถุงลมการกระแทกเนี่ยเขาใส่มาแบบไม่งกเลยนะครับ คือแบบไม่งกเลยอ่ะ มันเยอะไป มันเยอะไปอ่ะ เปิดกล่องมาก็เจอของแถมนะครับ เสื้อกับข้าวสาร เขาจะให้บิลมาด้วยนะครับ เพราะว่าเราจะได้รู้ว่าในกล่องเนี้ยมีอะไรบ้าง ของครบหรือเปล่า ราคาเท่าไหร่ ครบไหม ครบถ้วนไหม แต่ละชิ้นราคาเท่าไหร่ อะไรประมาณนี้ คอมสั่งรวมจอไปเลยนะครับ เพราะว่ามันได้ของแถมเช่นคีย์บอร์ด หูฟัง แล้วก็เมาส์ แผ่นรองเมาส์ ตัดมาแบบสั้นๆเลย นี่ก็จะเป็นจอที่สั่งมาพร้อมคอมเลยนะครับ แต่ดูแล้วเนี่ยบ้านอาจจะรกนิดนึงนะ ไม่นิดอะ น่าจะเยอะเลยอะ นี่เป็นจอที่มือใหม่ก็ประกอบได้อะ มันแบบโคตรง่ายอะ มันประกอบง่ายมาก ไม่คิดว่าจอมันจะใหญ่มากจนแบบตกใจอะ ตกใจเลยว่าแม่งดูใน YouTube เนี่ยมันเล็ก มันดูเล็กอะ แต่พอมาเจอจริงๆแม่งใหญ่มาก โอเค พระเอกเรามาแล้ว ก็จะเป็นคอมนะครับ เคสตัวนี้ผมสั่งมาเป็นเคสสีขาวนะครับ แล้วก็มันใหญ่มากๆ ใหญ่จนแบบข้างในมันโล่งเลย เมนบอร์ดเนี่ยมีแค่นิดเดียวเองกับการ์ดจอที่มันแบบก็นิดเดียวเหมือนกันอะ แล้วมาใส่เคสใหญ่แบบเนี้ยมันดูโล่งเลย ตอนนี้น่าจะทำที่ดักฝุ่นข้างล่างหลุดนะครับ แต่ก็ยังดีที่หาทางต่อกลับได้นะ ต่อไปเราก็จะเอาถุงลมข้างในออก อันนี้ต้องระวังมากๆ ถ้าเราไม่จับเคสมันนอนลงเนี่ย แล้วเปิดกระจกมันอาจจะแบบหล่นแตกเลยก็ได้ ถ้ามันแตกขึ้นมาเนี่ยเสียดายเสียดายมากๆ คอมก็ยังไม่ได้เปิดกระจกแตกซะแล้ว นี่ก็ค่อยๆค่อยๆหยิบออกมาเผื่อว่ามันจะไปเกี่ยวสายเมนบอร์ดหรือว่าการ์ดจอ มันอาจจะชำรุดได้ แต่ก็อัดมาเยอะเหมือนกันเนาะ ก็เข้าใจได้ว่าเคสมันใหญ่มากๆจนแบบ น่ะเห็นไหมเมนบอร์ดกับการ์ดจอมันมีแค่ ครึ่งเดียวเองอะ แทบจะเป็น1/4ในตัวเคสเลย ก่อนปิดนะครับ สังเกตพลาสติกดีๆนะ ตัว ฝามันจะมีพลาสติกหุ้มอยู่ ทั้งสองด้านเลย แล้วก็จะแกะทั้งสองด้าน เลย ไม่แกะออกมันก็ไม่ระบายความร้อนให้นะครับ สุดท้ายแล้วก็ ปิดเคส ครับผม พร้อมใช้งาน